สวัสดีจากเฟิงหวงค่ะ เช้านี้อากาศ สิบ องศา ตอนนี้ออกจากเฟิงหวงมา วันนี้ตื่นสาย หัวเหอ เดี๋ยวจะต้องนั่งรถสามชั่วโมงนะคะ กลับไปจางเจียเจี้ย แล้วก็วันนี้ไปทะเลสาบเฟิงหวง เป่าเฟิงหวง สวัสดีค่ะ ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยววันนี้จะกลับไปที่จางเจียเจี้ย แล้วก็เมื่อเช้านี้คือเขานัดตื่นตีห้า อินนี่ตื่นหกโมง วิ่งสิคะ รออะไร สิบห้านาทีค่ะ ถึงห้องอาหารค่ะ ครีมเคิมมาทาในห้องน้ำ วันนี้อากาศ สิบ องศานะคะ เมื่อวานเนี้ยตอนกลางวันก็อยู่ที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง วันนี้ลดเลย เหลือ สิบ องศา เมื่อคืนลมแรงมาก ก็เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปประมาณ ขึ้นทางด่วนไปก็ สาม ชั่วโมงนะคะ ถึงจางเจียเจี้ย แล้วก็วันนี้จะไปล่องเรืออีกแหละ ไปที่ทะเลสาบเป่าเฟิงหัว แล้วก็จะไปดูสัตว์ที่เป็นมาสคอตก็คือปลาซาลาแมนเดอร์อะค่ะ ซึ่งตอนแรกก็เกือบสูญพันธุ์ไปแล้ว จะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์สมัยแบบยุคไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวที่อายุมากที่สุดก็ ร้อยห้าสิบ ปีนะ เขามีชื่อด้วย เราจำไม่ได้ละชื่ออะไร เดี๋ยวถามน้องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอ่อตอนแรกรัฐบาลจีนเขาก็ห้าม ห้ามจับห้ามทำอะไรนะ แต่ว่าพอมาถึงแบบ เอ่อ รุ่นที่สองที่สามเขาก็ให้เอกชนเอาไปเลี้ยงได้ ตอนหลังก็ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นก็เลยมีการแบบขายเนาะ ขายเป็นเนื้อเอามาบริโภคนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยที่ที่จะไปเจอเนี่ย ตัวก็จะยาวประมาณเมตรกว่าๆนะ ก็อายุร้อยห้าสิบปีค่ะ คนจีนเขาก็เลยแบบมีความเชื่อว่าจะทำให้แบบ ถ้าขอพรก็จะทำให้อายุยืนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาน้องเป็นยังไงนะคะ มีเสียงร้องเหมือนเด็กนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าวาวาหู วาวาแปลว่าเด็ก อันนี้ที่ฟังไกด์เล่ามา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งที่จางเจียเจียนอนก่อน เมื่อคืนเหนื่อยมากหลับแบบไม่รู้เรื่องเลย See you อันนี้ก็เป็น UNESCO Geopark นะ แหล่งท่องเที่ยว ห้า เอ นะคะ ปี สองพันเจ็ด แถบนี้ก็จะเป็นภูเขาสูง เป็นแท่งๆแท่งๆเลย จะมีทะเลสาบที่ใช้ถ่ายหนังเรื่องไซอิ๋วด้วย แล้วก็ อ่า จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรอีก แต่ว่าภูมิประเทศก็เป็นเขาสูง แล้วก็เป็นเหมือนแบบเขาหินปูนที่เป็นแท่งๆเหมือนกันก็สวยดี จะเข้าไปดูวันนี้อากาศก็ลดลงเร็วมากนะ พอดีหยิบเสื้อมาใส่อันนี้เดี๋ยวจะนั่งเรือก็เลยแบบ กันลมดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันบนเรืออีกทีนะคะ
เข้ามาในเขตอุทยานไม่นานนะคะ เราก็จะถึงสถานที่ที่เราจะต้องไปลงเรือ เอ่อ เป็นเรือที่แล่นอยู่ในทะเลสาบโดยใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะผ่านป่าไม้เป็นระยะภูเขาสูง แต่แปลกมากที่เราไม่เวียนหัวเลยนะคะ ก็มาถึงสถานที่ที่เราจะไปลงเรือแล้วค่ะ
ไปล่องเรือค่ะ ล่องมันตอนห้าองศาเนี่ย อืม <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ ที่นี่ไปไหนเขาก็จะจัดคิวกันแบบนี้นะ
อากาศลดลงอย่างรวดเร็วมากนะคะเมื่อวานนี้ตอนกลางวันก็ยังอยู่ที่ สามสิบสอง สามสิบเอ็ด วันนี้ตอนเช้าเหลือ ห้า องศาค่ะ ปรับตัวไม่ทันเลยค่ะ
ซ้ายมือคือตรง
ทะเลสาบน้ำเป็นสีเขียวเลยนะคะ มองลงไปก็คือใสมากนะคะ อากาศที่นี่คือดีมาก แล้วก็ รู้สึกสูดหายใจเข้าไป
ค่า ค่าเข้าจ่าย
ตอน
ได้เต็ม
กับทัวร์
นี้ก็ได้มันมีบาง
ปอดเลย
ซื้อมา
โรง
สี่ร้อยหยวนนะคะ ไปหนาวเลย
มีโอโซนมากกว่าที่อื่นสิบเท่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราหายใจรอบหนึ่งนะ นักวิจัยบอกว่าหายใจรอบหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกรอบหนึ่งเสียค่าต้นทุนเท่าไหร่ทุกท่านทราบไหม ห้าดอลลาร์ คือถ้าจะซื้อโอโซนมากกว่านี้ต้องซื้อห้าดอลลาร์ ได้ เพราะฉะนั้นหายใจหลายหายใจเยอะๆนะครับ เราจะได้ค่าตั๋วกลับมานะครับเนาะอันนี้คือวิธีแรกที่มาเที่ยวทะเลสาบเป่าฟงหูให้ทุกท่านหายใจลึกๆนะครับหายใจขวามือของทุกท่านขอโทษทีนะครับ มีอูฐตัวหนึ่งแต่อูฐตัวนี้มีแค่หนวดเดียว
ฮะ
อูฐตัวนี้มีแค่หนวดเดียว
หนอกเดียว
ใช่นะครับเห็นไหม
อุ้ยสวยมาก
ใช่ข้างหลังมามีแค่อันเดียว อันนี้เป็นหนวด
โอ้ยหนาว
อ่าอันนี้เป็นอูฐที่มีหนวดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยมาเที่ยวทะเลสาบเป่าฟงหูนะครับ ต้องค่อนข้างใช้จินตนาการหน่อย นะครับตอนข้างหน้ามีหลายที่นะครับข้างหน้านางฟ้าอาบน้ำใช่ไฮไลท์จุดแรกนะนางฟ้าอาบน้ำต้องใช้จินตนาการหน่อย จุดที่สองนะครับ ค้างคาวตัวหนึ่งนะครับค้างคาวตัวหนึ่งนะครับ จุดที่สามก็คือน้ำตกนะครับน้ำตกนะครับแล้วทั้งสามจุดเดี๋ยวกล้องแนะนำให้ อันนี้เป็นฟังชนเผ่าถูเจีย ร้องเพลง นะครับ แล้วเขาจะต่อเพลงกันนะครับ เวลาเขาจับคู่ก็ร้องเพลง คู่แข่งกัน แข่งแข่งยัง
ตอนนี้ก็จะถึงจุดที่เราจะเจออาเกอนะคะ ชายหนุ่มเผ่าถูเจียที่จะมาร้องเพลงนะคะ
เอาเวลาอาเกอแล้วนะครับ
ก็จะมีคนมาร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ
เขาก็จะมีชาวเผ่าถูเจียมาร้อง
ตามธรรมเนียมนะคะ เวลาที่ร้องเพลงแล้วนะคะ ทั้งอาเกอและอาเมยนะคะ เวลาเขาร้องเพลงเกี้ยวกัน เขาก็จะลงท้ายด้วยคำว่า โย่เว้ย นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมของเผ่าถูเจียค่ะ
อ่ะ
เรือนี้ใช้
โอกาสรอบสุดท้ายนะครับข้างหน้าจะถึงเรืออาเม่แล้วเฮียเฮียเอาไหมป๊าป๊า
ไฟฟ้านะคะไม่มีเครื่องยนต์นะ จะมีชนเผ่าร้องเพลง
เอาเชิญเลย
ก็นั่งเรือชมทะเลสาบเพลินๆนะคะ แล้วก็จะมีหินรูปร่างแปลกๆ ทางน้องก้องก็จะอธิบายนะคะ ว่าเป็นลักษณะของอันนั้นอันนี้นะคะ ต้องใช้จินตนาการไปด้วยนะคะ แต่สูดอากาศเข้าไปโอโซนก็คุ้มแล้วค่ะ
มันเดอร์ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากนะครับกำลังโผล่หน้าออกมาอยู่นะครับก็ต้องเห็นไหมใช่ถูกต้องนะครับ
เนี่ย
ตอนนี้กำลังโผล่หน้า
เดินทางก็บ่อยนะคะ ไปตั้งแคมป์ก็บ่อย แต่ว่าการที่ได้มาสูด อากาศที่ทะเลสาบเป่าเฟิงหู ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ สดชื่น รู้สึกเลยค่ะว่าร่างกายมันได้ชาร์จนะคะ ตลอดวิวสองข้างทางด้วยมองน้ำด้วยมันแฮปปี้มากค่ะ
啾啾花儿园，我拉着狼腰打开，奔浪继续来。我今朝没得空啊，我明朝要砍柴，我后二天再到小妹妹的山上来。哟喂。
ก็สนุกดีนะ เขามีร้องเพลงให้ฟังด้วยตอนจบ ก็เดี๋ยวเราจะไป ดูน้ำตกนะคะ ที่อยู่กลาง ภูเขา ที่ทะเลสาบนี้จะเป็นทะเลสาบที่อยู่กลาง เออไม่ใช่ จะอยู่แบบบนเขานะคะ ก็สวยดีนะ แล้วก็เป็นที่ที่เป็น มีโอโซนเยอะติดหนึ่งในห้าของโลกอะค่ะ ชอบมากเลยบ๊ายบาย ก็ happy ประทับใจนะ จีนเขาทำถึงทำดีมากเลย น้ำสะอาดมาก แล้วก็ภูเขาก็สวย ภูมิประเทศก็สวย แล้วก็ระหว่างทางเขาก็จะมีหนุ่มสาวชาวถูเจียเขาก็จะมาร้องเพลงเกี้ยวจีบกันนะคะ ประทับใจค่ะ อ้าว น้องฮอสอะ อันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ดูน้ำตก
น้ำตกอะไร
น้ำตกเป่าเฟย <laughs> ไม่รู้
บ้า
เดาเอา
น้ำตกอะไรน้องฮอส กำลังเช็คข่าวแผ่นดินไหวกันอยู่นะคะตอนนี้
ตกน้ำตกอะไร
เดินอีกแล้วเหรอ
นี่ไงถึงแล้วตรงนี้เอง
ฮะ อุ้ยได้ยินเสียงน้ำ
ใช่
เฮ้ยได้ยินเสียง ว้า แต่ที่เมืองไทยมีข่าวแผ่นดินไหวมานะ ฮะ อย่าบอกนะ อันนี้เหรอ แค่เนี้ย น้ำตกนะคะ น้ำตกน้ำธรรมชาติ เหมือนที่ เหมือนที่อันนี้เลยอ่ะ ประตูสวรรค์อ่ะ
ช่วงเดินเข้ามาก็ได้ข่าวแผ่นดินไหวจากเมืองไทยนะคะ ก็เป็นห่วงกันเป็นระยะๆ
ไหนบ้านเขา
พากันเช็คนะคะ
อ๋อนี่ตรงนี้
ก็มาถึงน้ำตกค่ะ ไซส์อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่เคยถ่าย
นี่นะคะ
หนังเรื่องไซอิ๋วด้วยค่ะ
ที่เขาถ่ายหนังเรื่องอะไร โอ้มีปลาเต็มเลย ในบ่อมีปลาคาร์ฟด้วย ปลาคาร์ฟที่เรากินกันเมื่อวันก่อน
เพราะว่าน้ำมีความสะอาดมาก ปลาก็เลยตัวใหญ่มากค่ะ ตัวขนาดแบบขาเลยทีเดียวนะคะ ทั้งปลาคาร์ฟแล้วก็ปลาไนนะคะ
อ้าวเขาจะไปไหน
เนี่ยปลาเซลมันไม่อยู่ตรงนี้นะ ให้ทุกท่านสังเกตก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนตุ๊กแกน้อยใช่ไหม นะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะว่าเหมือนจริงไหมเข้ามาก่อนนะครับ
ไม่ไกลจากที่นั่นก็จะเป็นสถานที่ที่จัดแสดงปลาซาลาแมนเดอร์นะคะ คนไทยบอกว่าเหมือนตุ๊กแกน้อยนะคะ แต่ว่าเรนหาข้อมูลมาเป็นตุ๊กแกที่ใหญ่มากเลยค่ะ
กำลังขยับตัวอยู่นะ น้อยมากที่จะเห็นเขาขยับตัว ปลา หางเขากำลังสบายอยู่นะครับ
มานี่ เอาเอาอาหารมาโยน
เนี่ยตีนเขากำลังขยับตัวอยู่นะ น้อยมากที่จะเจอเขาขยับตัวนะครับ ตัวนี้ชื่อเปิ้ลเปิ้ลแล้วอายุร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับเนาะ
ชื่ออะไรนะ เปิ้ลเปิ้ล
เปิ้ลเปิ้ล เห็นไหม
แอบดูเปิ้ลเปิ้ลก็ตัวใหญ่เอาเรื่องเลยนะคะ อยู่กันสองตัวเมตรห้าสิบค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะทำคลิปที่จะจบภายใน อี พี นี้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดในการขึ้นอุทยานอูหลิงหยวนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ หรือภูเขาฮาเลลูยานั่นเองนะคะ ก็เลยจะต้องมีอีกหนึ่งคลิปในคลิปหน้าเป็น อี พี ที่ห้า สำหรับการเที่ยวเมืองจีนนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ